ผู้ชายที่ไม่ยอมจดทะเบียนสมรสเพราะอะไร
เขาอาจจะยังไม่พร้อมไงพี่เขาอาจจะยังไม่พร้อมไงพี่
เอาไม่พร้อมแล้วจะมีเมียมีลูกทำไมอะคะถ้าเกิดมีการตั้งท้องแต่ถ้าไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสโดยเฉพาะสิทธิ์ของการเลี้ยงลูกใครจะต้องเป็นคนรับล่ะ
ครับ ครับ ไม่ใช่พ่อที่ชอบด้วยกฎหมายสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายยังไม่เกิด
เฮ้ยอย่างนี้กฎหมายก็เข้าข้างผู้ชายสิ
รายการนี้เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย โดยหยิบเอากระแสข่าวที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม มิได้มีเจตนาที่จะพาดพิงหรือโจมตีผู้ใดทั้งสิ้น ทั้งนี้เพื่ออยากให้ประชาชนได้รับรู้ข้อกำหนดกฎหมาย ตามสิทธิและประโยชน์ที่ควรจะได้รับ รวมถึงความยุติธรรมตามหลักความเป็นจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับหนิงกับทนายเจมส์อีกเช่นเคยนะคะกับรายการ
ครับผม ตบโต๊ะคดีดัง
ใช่แล้วค่ะพี่เจมส์ครั้งที่แล้วคนชอบมากเลยนะที่พี่เจมส์พูดภาษาเทพกฎหมายให้กลายเป็นภาษาคนแต่คราวนี้หนูก็อยากให้มันย่อยเป็นคำพูดที่คนเข้าใจง่ายกว่านี้อีกอะ
เดี๋ยวพี่นะ ครับ เรื่องอะไรพี่ อ่ะเฮ้ย ง่ายกว่านี้เหรอพี่โอ้โห
ง่ายกว่านี้เพราะบางทีจริงๆภาษากฎหมายมันยากนะ
อันนี้เคี้ยวให้เหลือแต่กลืนอย่างเดียวนะ
กลืนให้ด้วยเลยให้เข้าใจด้วยเลย
โอ้โหกลืนด้วยเลยโอ้โหได้ครับพี่
นะ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าคดีที่ดังๆเลยนะโอ้โหช่วงนี้ก็จะหนีไม่พ้นเรื่องคดีครอบครัว คดีครอบครัวนี่ครูเต้ยกับขนมแล้วก็อีกคนนึงก็คือ
ใครพี่
แบมไพลินกับแม็ก
แม็กซ์
เนี่ยแหละเพราะจริงๆสองคนนี้เนี่ยคือเขา เหมือนทุกคนรับรู้ละตามข่าวนะพี่เจมส์เขาว่าเป็นสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสและมีลูกด้วยกันแต่วันนี้มันต้องแยกทางกันทางใครทางมันแล้วมันเข้าข้อกฎหมายเรื่องอะไรบ้าง
ครับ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  อ่าฮะ มีลูก โอ้โห ครับ โอ้โห
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ของลูกเนี่ย
ต้องบอกงี้ก่อนครับพี่หนิงครับคือการที่คนสองคนเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะรักษาความรักต่อกันไว้ได้แล้วเนี่ยครับยังสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นพ่อที่แม่ที่ดี
ค่ะ ค่ะ พ่อและแม่ ค่ะ
ต่อกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาเกิดมาจากความรักของคุณทั้งสองคน ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายคุณมีคุณสมบัติดีๆคุณสมบัติเด่นหรืออะไรก็ตามแต่เอามาใส่ไว้ในตัวเด็กครับ นะครับและเด็กคนนั้นก็จะเป็นเด็กที่สมบูรณ์
คำพูดเนี่ยนะหนิงพูดตรงๆนะ
ครับพี่
คู่ไหนเลิกกันน่ะก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นน่ะจะทำหน้าที่ของความเป็นพ่อที่ดี
ครับผม อ่า
เป็นแม่ที่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในบริบทของความเป็นจริงที่มันไม่ได้สัมภาษณ์หน้าสื่อบางครั้งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยคือพี่คนเราเวลาที่มันมีความรักต่อกัน
เออ ครับ อ่า อืม
เวลารักอ่ะ น้ำ
น้ำต้มผักก็ว่าหวาน
ถูกป้าแต่ว่าพอเวลามันไม่ใช่มีความรักต่อกันน่ะโดนสะกิดติ่งกันนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะเรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็กลายเป็นเรื่องอ่ะ
ครับ ครับ โอ้โหอันนี้
พี่ถูกป่ะต่อให้เราจะพยายามพูดยังไงก็แล้วแต่ม
ถูก อืมั
นยากอ่ะ
ครับ
โดยเฉพาะสิทธิ์ของการเลี้ยงลูกอย่างกรณีอย่างเงี้ยใครจะต้องเป็นคนรับล่ะ
ครับ ครับ โอ้โหต้องบอกงี้ก่อนครับพี่หนิงกรณีที่ผู้หญิงกับผู้ชายไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยนะ
ไม่จดทะเบียนกัน
สิทธิ์ตามกฎหมายเนี่ยเป็นของแม่ 100% เพราะเด็กออกจากท้องของแม่ต้องเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของแม่เสมอคราวนี้เมื่อพ่อ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่พ่อที่ชอบด้วยกฎหมายสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายยังไม่เกิด
ค่ะ
ตราบใดที่ไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรนะ
เฮ้ยอย่างนี้กฎหมายก็เข้าข้างผู้ชายสิ
มันก็ไม่เสมอไปนะพี่
สุดมันก็เสมอไปสิพี่อ่านสมมุติอ่ะ
สมมติ
สมมุติอ่ะในกรณีอ่ะสมมติสองคนอยู่ด้วยกัน
สมมติ ครับ
นะผู้ชาย ให้ผู้หญิงเป็นแม่บ้าน
ครับผม
ผู้หญิงไม่มีอาชีพแล้ววันหนึ่งต้องเลิกกัน
ครับผม ครับ
แล้วก็ไม่มีทะเบียนสมรสแล้วผู้หญิงจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกอ่ะถ้าผู้ชายไม่ช่วยอ่ะ
พี่พูดมีเหตุผลแล้วกฎหมายเขาบอกว่าต้องให้ทำอะไรครับ จดทะเบียน
ก็ต้องจดทะเบียน
แล้วทำไมไม่จด
กรณีนี้นะถ้าพี่บอกว่าจดหมายให้จดทะเบียนใช่ป่ะแล้วทำไมถึงไม่ยอมจดถ้าทราบมาไม่ผิดถ้าผิดอันนี้กราบขออภัยอ่ะเคสกรณีน้องขนมกับครูเต้ย
ครับ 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 ครับ
เหมือนเขาเลิกกันเนี่ยด้วยความจุดหนึ่งนะด้วยความที่ขนมอ่ะพอจะมีลูกอีกคนหนึ่งเขาก็ขอให้ครูเต้ยแบบ จดทะเบียน
อ๋อ
แล้วก็ไม่จดทะเบียนให้เขา
ครับครับ
มันอาจจะเป็นจุดหมางอยู่จุดหนึ่งถ้ารู้มาไม่ผิดนะคะอันนี้กราบขออภัยนะในข้อมูลนี้แล้วถ้าผู้ชายไม่ยอมจดล่ะ
ครับคือกรณีที่ผู้ชายไม่ยอมจดทะเบียนสมรสใช่ไหม สิทธิหน้าที่ของเขาเนี่ยจะเริ่มเกิดก็ต่อเมื่อมีการรับรองบุตรดังนั้นเนี่ยนะครับฝ่ายหญิงสามารถที่จะร้องขอต่อศาลเพื่อขอให้ผู้ชายเนี่ยเพื่อให้ศาลเนี่ยนะครับพิพากษาหรือมีคำสั่งว่าเด็กนี้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของ
นายนี้นายนี้
พ่อนะครับและให้พ่อนี้ รับผิดชอบตามสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย
แต่อีกพี่เจมส์
ว่า
เวลาที่เราจะให้ คนเป็นพ่อรับรองบุตรมันต้องรอที่จะเอาบุตรไปขึ้นศาลด้วยไงแล้วถ้าบุตรยังแอะแอะแอะยังดูดนมอยู่เลยทำยังไงล่ะพี่เจมส์
ถูก เนี่ยกรณีมัน มีสองกรณีกรณีที่หนึ่งคือถ้าเกิดยังไม่สามารถที่จะสอบปากคำเด็กได้
อืม
รับรองบุตรได้ไหมไม่ได้เพราะเขาต้องสอบปากคำเด็ก
อืม อืมใช่ค่ะ
เจ้าที่นะเพราะฉะนั้นเขาจึงอาศัยไปขึ้นศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยท่านไต่สวนไม่ใช่ว่ายื่นคำร้องมาแล้วศาลจะพิพากษาได้เลยไม่ใช่นะครับ
อ่าฮะ
ศาลต้องไต่สวนจนเป็นที่พอใจว่า เด็กคนนี้เป็นลูกของเขาจริงๆ
ต่อให้ไม่สามารถที่จะพาเด็กไปซักได้ถ้าเด็กยังพูดไม่ได้แต่เราสามารถร้องขอต่อศาลได้
กับเจ้าที่ ร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลไต่สวนและมีคำสั่ง
ก็ทำได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
อ่ะ
พอศาลมีคำสั่งปึ้งมาเมื่อเด็กเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของพ่อแล้ว
ค่ะ
นะครับพ่อคนนี้จะต้องมีหน้าที่ในการส่งเสียเลี้ยงดูบุตรคนนี้
อ่า
ตามกฎหมาย
ตามกฎหมาย
คราวนี้สมมตินะพี่ศาลสั่งให้ทั้งพ่อทั้งแม่นี่แหละไม่ว่าจะสั่งให้แม่ก็ดีพ่อก็ดี
ค่ะ
นะครับมีหน้าที่ในการส่งเสียเลี้ยงดูบุตร
ค่ะ
นะครับกรณีสมมติบุตรอยู่กับพ่อแต่แม่เนี่ยไปมีสามีใหม่อ่ะกฎหมายก็บังคับให้เขา
ค่ะ อ่า
ชำระ ค่าอุปการเลี้ยงดูบุตรเหมือนกันนะโอเคกรณีบุตรอยู่กับแม่แต่พ่อเนี่ยไปมีเมียใหม่กฎหมายก็บังคับให้เขาเนี่ยมีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูบุตรเช่นเดียวกัน
ค่าใช้จ่ายค่าอุปการะให้บุตรค่ะ ค่ะ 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 แต่ถ้าคำสั่งจากศาลออกมาแล้วไม่ทำอันนั้นเป็นคดีอาญาใช่หรือไม่
ถูกเฮ้ยทำไมรู้อ่ะเก่งอ่ะ อย่างนี้ครับคดีครอบครัวเนี่ยมันพิเศษ กว่าคดีแพ่งโดยทั่วไป
ค่ะ
นะครับหลักการก่อนหลักการทางกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าเป็นคดีแพ่งทั่วไป
ค่ะ
ถ้าจำเลยไม่มีทรัพย์สินให้ยึดก็คือจบ
ค่ะก็จบ
ทำอะไรไม่ได้เนอะแต่คดีครอบครัวไม่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคดีครอบครัวไม่ได้อยู่ภายใต้วิธีพิจารณาความแพ่ง
ค่ะ
เขามี กฎหมายบังคับแยกอีกต่างหาก
ค่ะ
ไม่อยู่ภายใต้บังคับของวิธีพิจารณาความแพ่งนั่นหมายถึงอะไรสมมติศาลสั่งให้คุณให้พ่อหรือแม่จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรหรือค่าเลี้ยงชีพโจทก์ในกรณีสมมติพี่หนิงสมมติพี่หนิงนะสมมติว่าฟ้องเอ้ยหย่าสามีเว้ยสามีนี่ไปมี
ค่ะ ค่ะ ฟ้อง10 ล้านฟ้อง10 ล้าน
ศาลให้สั่งเลยให้จ่ายปรากฏว่าผัวไม่ยอมจ่าย
ให้จ่ายแล้วถ้าไม่จ่าย
อันนี้เขาเรียกว่าค่าเลี้ยงชีพโจทก์ ไม่ใช่ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะค่าเลี้ยงชีพโจทก์ค่าเลี้ยงชีพโจทก์หรือค่าเลี้ยงดูอุปการะเลี้ยงดูบุตรถ้าจำเลยตามคำพิพากษาหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่จ่ายศาลมีอำนาจสั่งขังทุก15วันจนกว่าจะหาตังค์มาจ่าย
ค่ะ ค่ะ แล้วคดีเนี้ยถ้าสมมติกรณีเป็นแบบนี้มีอายุความกี่ปี
อายุความเนี่ยนะครับต้องแบ่งเป็น2ส่วนก่อนนะพี่หนิงนะอายุความส่วนแรกถ้าเป็นสิทธิหน้าที่เนี่ยนะครับ ก่อนฟ้องเนาะ
ค่ะ
ก่อนฟ้องเนี่ยอายุความมัน5ปี
ค่ะ
ก่อนฟ้องคดีแต่ถ้าฟ้องคดีไปแล้วมีพี่ต้อง 10 ปี
ก่อนฟ้องคดี มีคำสั่งศาลเรียบร้อย 10 ปี
ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรพี่สามารถฟ้องย้อนหลังได้แค่5ปีนับจากวันฟ้องนะถอยหลังไปเนี่ย5ปี
ค่ะ ค่ะ
สมมติปี60เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้ตั้งแต่ปีไปจนถึงปี55 ประมาณนี้นะประมาณนี้นะเอาคร่าวๆเนอะ5ปีส่วนคุณจะบอกว่าเฮ้ยฉันเลี้ยงดูมาเป็น10ปีแล้วเพราะเด็กตอนนี้มัน10ขวบ
อ่าฮะค่ะ ค่ะ
อายุความขาดปีตั้งแต่ปี51จนถึงปี55อายุความขาดแล้วเพราะอายุความมันแค่5ปี
ค่ะ อ่า
นะครับเพราะนั้นเรียกได้ตั้งแต่ปี55จนถึงปี60วันที่คุณฟ้อง
ค่ะ
อันนี้ศาลจะพิพากษาให้
อ้าวไม่แล้วกรณีสมมติถ้ามีคำสั่งศาลว่าให้จ่ายแล้ว
พอมีคำสั่งศาลนี่อีกไปผูกพันไปอีก10ปี
ไปอีก10 ปี
ใช่
ฉะนั้นคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะเราก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องข้อกฎหมายนิดนึงสมมุติว่าถ้าเกิดมีการตั้งท้องแล้วตั้งครรภ์แล้ว
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ถ้าไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส
ครับ
อย่างไรก็ตามก็ควรที่จะใช้สิทธิ์ในการร้องขอต่อศาลให้ฝ่ายชายเนี่ยจดรับรองบุตรเพื่อที่จะได้เลี้ยงดูตรงนี้ด้วยกันถ้าเราเอาในข้อกฎหมายมาใช้นะแต่ถ้าจริงๆในแง่ของมนุษยธรรมทั้งหลายเนี่ยหนิงบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นต้องเอามาใช้หรอกพ่อแม่ก็ต้องดูแลลูกอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง ครับ มันมีง่ายกว่านั้นก็คือไปจดทะเบียนสมรสไง
แล้วทำไมเขาถึงไม่ค่อยจดทะเบียนสมรสกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่บาง
กลัวเรื่องภาระผูกพันเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เป็นไปได้
คือบางครั้งต้องถามก่อนว่าการที่ผู้ชายไม่จดทะเบียนสมรสนั้นเกิดจากอะไรเขาไม่พร้อมหรือเปล่า
อ้าวพี่เป็นผู้ชายหนิงอยากรู้ในมุมของพี่อะ
ครับ
ผู้ชายที่ไม่ยอมจดทะเบียนสมรสพี่ทำลูกความทำคดีมาเยอะผู้ชายที่ไม่ยอมจดทะเบียนสมรสเพราะอะไร
ครับ บางครั้งเขาอาจจะยังไม่พร้อมไงพี่เขาอาจจะยังไม่พร้อมไงพี่
เอาไม่พร้อมแล้วจะมีเมียมีลูกทำไมอะคะ
ก็ เทสทดสอบ
ทดสอบการมีเมียมีลูก
เผื่อจะเข้ากันได้
จะเลิศละ เหมือนจะเข้ากันได้
เผื่อจะเข้ากันได้
แล้วถ้าเกิดกรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีชู้ล่ะ
ถูกปะ
ข้อกฎหมายข้อนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปไหม
คุยกันอีก EP หนึ่งดีไหมพี่
โอเค
อันนี้มันจะยาว
ถ้าเกิดข้อกฎหมายมีชู้อันนั้นต้องอีกคดีหนึ่งคนละคดี
อันนี้ยาวอันนี้ยาว คิดหลักการง่ายๆขนาดมีทะเบียนสมรสเขายังมีชู้กันเลยแล้วคุณไม่มีทะเบียนสมรสเนี่ยเสียเปรียบมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือคุณทำยังไงก็ได้ผู้ชายเนี่ยนะผมจะบอกให้ตราบใดที่มันยังไม่ได้แอมคุณเนี่ยนะ ให้มันทำอะไรมันทำหมด
เอาจริงถึงหนิงก็จะพูดคำนี้ไงว่า
ประสบการณ์ตัวเอง
<laughs> พี่เจ
ฮะ
ไม่ใช่ เอา
คนอื่นๆคนอื่นๆอ๋อ
ประสบการณ์เราด้วยประสบการณ์คนอื่นๆด้วยแล้วก็พอเราก็โตมาจะ50อ่ะเนอะแล้วเราเห็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือเราจะบอกว่ามันก็จะมีทริคอยู่อย่างหนึ่งอะช่วงโปรโมชั่น
ครับพี่ โปรโมชั่นโอ้โห
น่ะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ถูกไหมช่วงโปรโมชั่นเวลาขออะไรอะมันก็ได้
ใช่ ใช่
อย่าให้แบบว่าเป็นของเขาไปแล้วแล้วกลายเป็นของตายแล้วค่อยมาพูดอ่ะอันนั้นอ่ะไม่ได้เพื่อนหญิงพลังหญิงเราต้องช่วยกันตรงนี้
ใช่ ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่า ผู้ชายเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกการจดทะเบียนสมรสอ่ะแต่ฝั่งหญิงเนี่ยการที่จะขอผู้หญิงขอให้จดทะเบียนสมรสนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงการที่เขาจะฝากอนาคตฝากชีวิตไว้กับผู้ชายแล้วนะ
โอ้พี่หล่อจังเลยอ่ะ
เอาจริงๆ เพราะ
นานๆทีจะเห็นผู้ชายพูดอะไรดีๆแบบนี้
การที่ผู้หญิงตัดสินใจที่จะ อยู่กินกับใครหรือจดทะเบียนสมรสกับใครนั่นหมายถึงเขาเห็นแล้วว่าคุณน่ะ คือคนสุดท้ายในชีวิตของเขา
ก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงนิดนึงนะ
อันนี้ผู้หญิงไงแต่ไม่คิดว่าผู้ชายจะเป็นแบบว่าอ๋ออันนี้เป็นแม่ของผมได้ผมแม่ของลูกผมได้ผมก็เลยตัดสินใจรับเข้ามาไม่มองในมุมนี้มั้งเหรอพี่
อ๋อไม่อ่ะเพราะว่าหนิงถามแทนผู้หญิงก่อนตอนนี้วันนี้เพราะถ้าถาม้แทนผู้ชายไป
โอ้โหตายแล ว
EP หน้าค่ะเหมือนที่พี่เจมส์พูดว่าไป
ตายแล้วโอ้
EP หน้าค่ะโอเคนะคะ
ตายแล้ว
อันนี้ขออนุญาตถามแทนผู้หญิงก่อนนะคะ
ครับ
แล้วสมมุติว่าตรงนี้เนี่ย ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็มีการเซ็นรับรองดูบุตร
ครับ ครับ
เราจะต้องร่วมกันเนี่ยให้ผู้ชายดูแลบุตรได้จนถึงอายุกี่ปี
โดยหลักกฎหมายเนี่ยนะครับมีหน้าที่ดูแลถึงอายุแค่20ปี
20 ปี
อันนี้ต้องระวังนะเพราะบางคนเนี่ยชอบเขียนสัญญายอมเนี่ย
ค่ะ
ดูแลไปจนอายุจนบรรลุนิติภาวะ แต่อย่าลืมว่าปริญญาตรีเนี่ยมันจะจบกันตั้งอายุ22นะครับบางคนเนี่ยเขาบอกว่า ดูแลไปจนถึง จบปริญญาตรีก็ได้
ค่ะ
หรือดูแลไปจนจบปริญญาโท
แต่ถ้าปริญญาโทไม่จบสักทีก็คือลากยาวไปเลยไง
ก็ได้ บางคนถึงจำกัดไงสมมุติว่าโอเคผมดูแลไปจนถึงจบปริญญาโทครับแต่มาตรฐานของปริญญาโทอายุเท่าไหร่สมมติ
สมมุติถ้ามาตรฐานปริญญาโทก็น่าจะสัก25 26ประมาณนี้ป่ะ
ผมดูแลจนจบปริญญาโทครับแต่แค่อายุแต่ทั้งนี้เด็กบุตรจะต้องอายุไม่เกิน25ผมฟิกไว้แค่นี้เพราะบางครั้งเนี่ยเจอปัญหาหนึ่งคือ
ค่ะ
เด็กลากยาวเป็นเด็กซิ่วมั่งผมเอาไม่ตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยมันก็เป็นภาระของพ่อไปจนพ่อหรือแม่ไปจนอายุ30แล้วก็ยังต้องมาจ่ายอยู่เพราะอะไรเพราะเงื่อนไขของการเรียนปริญญาโทมันยังไม่จบ
ของกัน แบบนี้ใครเสียเปรียบใครได้เปรียบกว่ากัน
ผมมองว่าคนที่ได้เปรียบก็คือจะเป็นคนที่เป็นฝ่ายรับเงินเนอะ ฝ่ายที่เสียเปรียบก็คือเป็นฝ่ายที่จ่ายถูกปะเพราะนั้นเนี่ยกฎหมายถึงบอกว่าถึงแม้จะมีการกำหนดไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วว่ามันเป็นข้อกำหนดแบบนี้
ก็คือฝ่ายที่จ่าย อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าจนถึงระยะเวลาหนึ่งอาจจะต้องกลับไปร้องขอต่อศาลเพื่อขอเปลี่ยนเงื่อนไขตามสัญญายอมก็ได้นะ
แล้วถ้าในกรณีสมมติตกลงกันมาเรียบร้อยแล้วว่าจะมี การอุปการะเลี้ยงดูเท่าไหร่ใดๆแล้วถึงเวลาไม่จ่ายเลย
ครับ ไม่จ่ายเลยก็ต้องยื่นคำร้องขอต่อศาลก่อนครับเพื่อขอให้ศาลไต่สวนก่อน
ค่ะ
ว่ามีเหตุจำเป็นอะไรยังไงคุณถึงไม่ยอมจ่ายลูกคุณพอศาลท่านไต่สวนแล้วแบบเฮ้ย
ค่ะ
เหตุผลของคุณฟังไม่ขึ้นอ่ะคุณบอกว่าเงินเดือนของคุณลดลงคุณจึงไม่มีศักยภาพในการ
ค่ะ
จ่ายเงินใช่ไหม
ค่ะ
แต่เนี่ยมีรายการบัตรเครดิตเนี่ยที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเข้ามาโชว์อ่ะโอ้โห เที่ยวฉ่ำรูดคืนหนึ่ง 90,000
อย่างนี้มันก็กรณีนี้ก็มันหนักฝ่ายหญิงต้องไปเก็บหลักฐานข้อมูลอีกเหรอ
อ้าวก็ต้องเก็บสิเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยร้องขอให้ศาลเนี่ย ไต่สวนฝ่ายชายก็ต้องอ้างว่าเอ้ยผมมีเหตุผลนี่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 ที่ไม่สามารถที่จะจ่ายให้ได้แล้วในจำนวนนี้ฝ่ายหญิงก็ต้องค้านเอ้ยคุณอ่ะพูดไม่ถูกต้องไม่งั้นเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะไปต่อสู้เขาเขาก็อ้างฉ่ำเลยดิ
อ่าสรุปแล้วถ้าพูดอย่างนี้
ว่าเขาไม่มีงานว่าไม่มีเงิน
มันก็คงรู้แหละว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงเสียเปรียบสุดท้ายก็ฝ่ายหญิงเนี่ยแหละเสียเปรียบ
ไม่ อย่าไปมองนะครับพี่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้หญิงอาจจะมองว่าผู้หญิงได้เลี้ยงลูกเนอะแต่พี่ก็มองอีกฝั่งหนึ่งดิว่าผู้ชายเป็นฝั่งที่เลี้ยงลูกก็มีนะ
อ่า
ฝั่งหญิงไปมีครอบครัวอื่นอย่างเงี้ย
เถียงไงก็ไม่ชนะทนายเจมส์หรอกเพราะเขาคือทนาย
ไม่เกี่ยวก็ผมให้มองในสองมุมไงพี่จะพูดฝั่งผู้หญิงฝั่งเดียวไม่ได้ก็มองในมุมที่ผู้ชายต้องเลี้ยงดูลูกบ้างดิหรือบางครั้งอาจจะอ้าวคุณเอาคนโตไปฉันเอาคนเล็กมาแต่อันนี้ผมไม่สนับสนุน
เออ อุ้ยแต่อันนี้ไม่ได้นะ
อันนี้ผมสนับสนุนเพราะมันทำโอ้โหมัน
ไม่ควรนะแบบนี้มันแบ่งแยกกันไปนะมันทำร้ายจิตใจเด็กเกินไปนะ
ทำ ใช่เด็กก็ควรจะมีพี่น้องนะ
มีพี่น้องแล้วเขาก็ควรที่จะได้ความรักทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่ด้วย
ไม่งั้นก็ ใช่ ใช่ถูกต้องอันนี้เห็นด้วยครับอาจจะต้องแบบเลี้ยงเด็กคู่กันอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็แล้วแต่สภาพของแต่ละครอบครัวซึ่งอันนี้แบบโหมันหลากหลายมากเลยครับพี่หนิงแล้วปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ซ้ำขึ้นอีก
ค่ะ
คือการที่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวแล้วไม่สามารถรับในตัวเด็กได้
ก็จะกลายเป็นปัญหา
อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใหญ่โต ค่อยว่ากัน EP ต่อไปบอกเลยนะว่าเรื่องกฎหมายนะเป็นเรื่องที่แบบว่าคุยเท่าไหร่ก็ไม่จบ
EP ต่อไป จริงครับ
มันจะมีรายละเอียดยิบรายละเอียดย่อยต่อไปแต่แน่นอนที่สุดแหละว่าถ้าสมมติจะเกิดการแต่งงานกันก็คุณผู้หญิงก็พยายามที่จะจดทะเบียนสมรสให้ได้ก่อนนั่นแหละเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของตัวเองและของลูกตัวเองในอนาคตถ้าจดไม่ได้ก็จะต้องให้เขาเป็นฝ่ายชายเนี่ยรับรองบุตรให้ได้ถ้าสมมติบุตรลูกยังพูดไม่ได้ก็เป็นการ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง ต้องไปให้ศาลในสวนถูกต้อง
ร้องขอต่อศาลไปให้ศาลไต่สวนก่อนนะคะ
ครับหรือง่ายๆกว่านั้นก็จดทะเบียนสมรสเลย
อ่ะนั่นแหละง่ายที่สุดแล้วสุดท้ายถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้ขอให้มันเป็นเรื่องแค่ของพ่อและของแม่นะคะเอาผลประโยชน์ของเด็กเป็นที่ตั้งอันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเด็กคืออนาคตของชาติอย่าสร้างรอยบากรอยแผลอะไรไว้ให้กับเด็กที่ยังบริสุทธิ์อีกเลย
นะครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
นะอันนี้สำคัญ
นะครับ
วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ข้อมูลอะไรไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วถ้าอยากให้เราเอาเรื่องราวประเด็นไหนมาแชร์กันก็เขียนกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ฝากรายการตบโต๊ะคดีดังทางช่อง
ครับผม ได้เลยครับ
Getfill ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้หนิงกับพี่เจมส์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ